สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้า ห้าสอง นี่ ห้าห้าสอง กับเลเวล สามสิบห้า พลัง สี่หมื่นหกพัน กับอันดับที่ เจ็ดสิบห้า
อืม
วันที่สอง
อือ
ตอนนี้ก็เลเวลบ่ฮอด ว่าสิเฮ็ดอันนี้เฮ็ดดวงสามดาวก็บ่ได้ เฮ็ดดวงสามดาวเลยเฮ็ดอันนี้ก่อน ถ้าเป็นกูเล่นบอลนี่เฮ็ดได้อยู่ในสามไอ้ว่าสามดาวเอ้ยสามกรอบฟ้าสามขีดเนาะ ตอนนี้ก็อิหยังมาปลดวางยานี่วะ บ่มีหยังเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้กัน อันนี้ก็เฮ็ดจนเพชรเบิด ทำภารกิจจนเพชรหมด เควสผลงานแสดง อันนี้ก็อยู่สี่สิบไปนั้นเลย ตอนนี้ก็มีอันนี้ มีปองม่วง ปองม่วงอยู่สี่ร้อยกว่า ก็บ่ได้มีหยังมื้อนี้เฮ็ดภารกิจมาจนฮอดเลเวล สามสิบห้า เพิ่งฮอดในบางอย่างนี่แหละ อันดับที่เจ็ดสิบห้า มื้อเช้านี้อันดับที่เจ็ดสิบเนาะ ผู้ใดก็ดันเข้าดันดันดันพลังขึ้น ตอนนี้สี่หมื่น สี่หมื่นหก อันดับที่สี่สิบก็หกพัน หกพันก็ โอ้ ยากก็เลยหกพันกันเลย อันนี้ก็ปลดเบิดแล้ว แล้วแต่อันนี้ เลเวล สามสิบเจ็ด บ่ฮอดมื้อนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะ สายฟรี เอาสิพาเบิ่งกิว มื้อนี้อยู่กิวกับ มาดูกิวกัน สมาชิกกิว พลังข่อยสี่หมื่นหกเนาะ ว่าผู้ใดสิหลายกว่าข่อยบ่เบิ่ง ลุ้นอยู่เดะ นี่ สามสิบเอ็ดคน ข่อยละพลังหลายกว่าหมู่ <laughs> เป็น เป็นรองหัวหน้ากิวอีก โอ้โห สายฟรีเนาะ สายฟรี ทดลองเล่นนะนะ แบบบ่ได้นั่นนี่ เติมศูนย์ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับวันที่สอง เซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าสอง ทดลองเล่นตามเพื่อน ไปแล้วครับ